จะกลางกับบ่กล้าฆ่าข้อเด้อ กินนั้นกับเปิดแต่แคบเปิดแต่แคบเพื่อน้ำลายลวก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  ไปเฮ็ดก้อยคู่บักเขียเอือกินได้กินแต่น้ำลายยืมเด้อสิบอกให้โยดแล้วโยดอีก อันลาบเลือดน่ะ บักเขียต้อยมันแห้งแคบตัวน้ำลายยืมน่ะ ฟงลวกลวกไหลลวกลงว่ะ ตายบ่มันบ่ได้เงินดอก ที่นั่นก็ค่อยให้หนูบ่กินว่าแค่ หนูกินบ่ได้ว่าแค่ว่า อันนี้เอฟซีร่วมบุญมา ผ่านมาข้าง ยืมเร็วด้วยร่วมบุญมาโอ้หลายผู้หลายคนยืมอาจจะมีหอมมืออื่นบ่ได้หรอก
ครับปู
เมื่อนว่าเลยละ จานนี้เปิดจะโชคจะมานหลายคือยืม
ครับ
เอาก็คือหลายคนปั่นอยู่เยอะบางคน42คนผู้ตัวนี้ยืม
42 คนปู
โอ้ย42คน เอาก็คือยืมฝากไปบอกได้ว่ามันหลายคนคือของคุณ
ได้ครับปู
ฝากไปบอกว่าปูตาฝาก ออกกันเด้อผู้ใดอยากฉลองเจดีย์นั่น ออกกันคนละเกถือเกถือบาทก็คือเรื่องยืม
ครับปู
ปูคือพระขาวว่าเนี่ยบาทเกถือแป๊บยืม
ครับ
อ้าวให้ลูกร้านที่รวมบุญมามือโขกมือดาบมือโขกมือมันอายุวันนั้นสุขภาพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลุงนะ อ้าวบริมาบริการที่ของจะให้หัวขักหัวขวมมาเด้อ ร่วมสะสมสร้างบุญกับปู่ตาสร้างองค์พระใหญ่ผ่านมาทางช่องเขียดบักเอ๋เคแล้วรวยเขียดค้าคำไม่มีหรือลูก ผู้ใดคือตั้งคือช่องนี่เนาะ
โอ้
อันนี้ตั้งช่องเขียดบักเอ๋เรียกตั้งเขียดขาค่ำบัด
โอเคครับ
ชุ่มเขียดขาเหล่กับมือเราอีนั่งนะข้าขาเหล่มันคือตื่นท่านมือ มึงจักว่ามันตื่นหน่อยอย่างเดียว
มันยังครับปู
มันอยากได้เงิน
อยากได้ยังไง
มันอยากได้ตีบกูจักว่ายืม
ครับ
แม่มันว่ามันบ่มาบ่ต้องให้มันเด้อพอติ พอว่า พอว่าก็คือ
อือ
บัดคือนี่ล่ะ บอกเสือใครกูมาคู่มือกูได้บัดคันเรียกบอกเสือเฮ้ว่าฉันบอกเสือมันว่า คันที่นั่งนะค่าขาเหลวมากก็สิให้รู้เพราะว่าคันมันบ่มานอนอยู่ห่าง ผัวกับบ่ได้ ตื่นสวยอยู่อู้เขากันหนึ่งบ่ถูกเนาะ หนึ่งเขาขางมัน บ่หนึ่งข้าวเหนียวกูจักบ่ มันเป็นหยังจังถูกเยี่ยม
เป็นยังไงสุขครับปู
ไปซื้อน้ำไม่ค่ะมันบ่หนึ่งจังคือ มันเลยถูกกูจักบ่โอ้ยจะบอกว่าลูกว่าหลานได้พอ ฝอยจักหน่อยเนาะเยี่ยมเนาะ
ครับปู
อันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องเขียนบอกเอ๊ะเชียร์ได้รวยนะให้ลูกหลานมือโขกมือดาบมือโขกมือหมันได้ลูกเด้อหางมือดีได้ทุกผู้ทุกคนลำด้วยขอให้ถูกหวยทุกคนเขียนบอกเอ๊ะ
ครับ
บอกว่าถ้าอยากร่วมสร้างพระใหญ่เนาะ
ครับ
พระไงหนึ่งออกกันคนละ70แล้วลูกเด้อ
ครับ
คนละ70 70คือได้รู้ร้องว่า ผมผืนเนี่ยกับมือหนังบอกแข็งเลย บ่70% ดอกอัน นี้เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
แม่นบ่จ้ะปู่
เต็มเต็มเต็มเลยติปู
อันนี้70 70 70% หมด ตัวนี้เต็มเต็มพิกัด ผมผืนเนี่ยเตียงก็เตียง ร่วมแขกคุ้มข้างบุญกับปู่ตาจ้างหนัง โอ้ยเข็ดบอกเออ
ครับ
หนังหนังว่าท่านจะจ่ายเงินเขาจ้ากบาทเมื่อคู่ว่า คลิปโหคือจะคิดบาทผู้ขาคักแนวเนาะ หวังว่าเสียมือนี่ละใจว่าท่าน อันนี้นอกเขาว่านี่ด่าขายร่างเนาะ
ครับ
ร่วมจ้างหนังน้ำเลยพอ500 บาทว่าท่านว่า500ก็คือเบิ่งแต่ไก่ตื่นมันอะไร บอกเป็นเรื่องเป็นเล่าก็คือเขาหยุดไว้ ผู้ใดเบิ้ง ขั้นผู้ใดใจเต็มก็เบิ้งขอดแก้ง ขอดแก้งนี่ได้เรื่องละล้านผู้ได้เรื่องขอดแก้งขึ้นละล้านผู้
เรื่องอะไร เรื่องอะไรถามปู
ขั้นมันเต็มอันนี้ เบิ้งเราลูกหลานใจบ่เต็มก็คือ ผมใช้คือบ่ได้หอดดอก แต่คือได้ผู้ละร้อย200นี่แหละเบิ้งแล้ว นั่งวันนี้ด่า500ว่าติ้ว โอ้เบิกก็คือเบิกได้19 บาทเท่านั้นแหละ บ่ได้หลายดอกยืม เนาะ เอาให้มือโขกมือรับมือโขกมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆนะนางวนิดานะ ได้19 บาทนะ อันนี้ ก็คือผ่านมาทางช่องเขียนบอกลูกขอพรวันเกิดจากองค์ปู่ตาด้วย หนูเกิดวันที่18 มกราคม 2515อายุ54 ปี เดือน 11โอ้11 เดือนเขตว่าฉันยืมโอ้ยเขตกล่าวว่าหนักเนาะ11 เดือนเขตว่าฉันยืม
ครับปู
นอคอสมอนมันบ่อน
ครับ
เออผ้าหานั่นคือกูผ้าหา อวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยหนูเกิด18 มกราคม บ่ทันหอดไว้เลย
พรุ่งนี้ครับผม
เออก็คืออยากเกิดกระดอกกระเดือพวก
<laughs> ไปขอล่วงหน้า
โอ้ยอีพ่อขอก่อนบ่ได้ตื้อหนูบ่มีเงินค่าเค้กว่าซั่นอายุ50คือเต็ม เออขั้นขอก็คือให้ขั้นบ่ขอก็บ่ให้ ขอค่าเค้กวันเกิดวันที่18เนาะแต่ขอล่วงหน้ามื้อนี้วันที่17ขอให้นางขมอนมือโขกมือราบมือโขกมือมันอายุวันนะทุกขะพระหึ่งๆแล้วก็รู้ด้วย ถามว่าอายุ50คือปีมันดีบ่พอเอ้า ก็ดีแค่ตัวมันบ่ตาย หาคือมันดีได้หรือมันบ่ตาย เออคันมันตายมันบ่ดีเข้าใจบ่ เออครบรอบ อายุ54ปีพ่อไม่คู่แค่ตัว เท่าอีกปีเนาะ เออหาคือดีบ่พอบ่ดีจังไงคันดีมันตายแล้วอันนี้มันบ่ตายวะหาคือมันบ่ตาย มันยังคือเก่าพี่น้องร่วมท้องเดียวกันบ่เอื้อม
ครับปู่
พ่อแสดงถือบ่เอื้อม โอ้กูเมื่อยโอ้กูยังบ่มัก แต่กูเป็นเจ้าของอายุกูยังบ่ถือจักบาทไม่คู่ว่าก็คือมาบอกอีนั่นกระดอกกระเดือจักบอกร้ายตัวนั่นกระดอกกระเดือบ่จมไม่ใจกูเอื้อม ไม่คู่ว่า บ่ว่าแต่ไม่คู่หรอกว่ายืมก็ว่าคือกัน ยืมกูก็ปวดหัวน้ำปูแล้วแหละว่าฉันจักอีหยังเป็นหยังเมื่อวานบอกตัวนึงมื้อนี้มาบอกอีกตัวนึงร่ามไปฮอด12พุ่นบาทนี่ว่าซั่น คือบ่จัก12บ่จัก5คือเว้าไปทั่วสืบทั่วเดือนว่ากูบ่จัก70ว่าซั่นยืมว่า ยืม
ครับ
บ่ได้เว้าไปทั่วสืบเรื่อง
ครับปู่
เว้าอยู่ในกรอบเรื่อง
ครับ
เว้าอยู่ใน หม่องที่คำนวณไว้นั่นน่ะ
ครับปู่
เลขร้อยตัวยืมคือให้บอกตัวเดียวเป็นไปบ่ได้หรอกยืม ถือยากเอามือว่าหันคือบอกแต่คือพกตัวเดียว เอากระทำเนาะทำตัวเดียวเนาะเขียวกระโดดเนาะ ขั้นบ่ให้นะยืมคือผ้าพอคือว่าหัวชักหัวขวบไปไม่คู่น่ะ เออพ่อก็ย่านตายแล้วตายอีกเนาะพ่อก็คือพกก็ว่าก็คือ เอองวดนี้ไม่คู่ว่าสิให้บ่ให้ว่าซั่น เออพิจารณาเบิ่งจานก็ยืม เอา อวยพรวันเกิดแล้วเนาะลูกเนาะ เออผู้เฒ่าแล้วล่ะหาคือแล้วไปกินข้าวเค้กน่ะ กินหยังฉันพ่อเดี๋ยวถือเลข คันบ่ถือเลขบ่มือกินเงินคือเลี้ยงคนนั่นน่ะ
บ่มีจ้ะปู่
โอ้วันเกิดกับหูจักไปทำบุญเด้ ใช้ช่องนั่นให้พระนั่น อายุหาคือปีมันห้อมแล้วแหละ
ใส่ซองผ้าจักบาทจ้ะปู่
ใช้ช่องให้พระน่ะมันยังจะได้บุญแล้วไปหาเที่ยวเทคเที่ยวบาเท่าเพื่อน แล้วสิอยากไปงั้นวันเกิดเราชนแก้วพัดว่า โอ้ยหาวัดว่าตัวอายุเจ้าของบ่เป็น เท่าพ่อแห้งเราหาคือห้อมห้อมคักห้อมเลย ห้อมคือออกคือพ่อ คือของตัวยังบ่มีวิจัย ปึกเนาะมาแต่เก่าอยู่ฮะ ไปตายน้ำเก่า ใช้ข้องจักบาท ยืม
ครับ
อายุหาคือมันห้อมคักกูได้ยืม
ห้อมอยู่ที่ปู
ห้อมขันกู ค่อยคลิปเก่าปีมันว่าตายง่ายอันนี้มันหาคลิปคือมันห้อมแล้วยังวะ พอใช้ข้องพาน่ะบอกดีๆพอจะบอกไรกูรู้เมื่อยเมื่อกูว่า แต่แล้วก็คือใช้อยากใช้หาคลิปเก้าบาทก็ใช้หาคลิปก็ใช้ โอ้ยนอกกูจูนไรเด้อเนาะ พอจะว่าหลายตัวหลายพอมันเมื่อยเลย
จับเฉินเลย
เอ้า เยี่ยม
ครับ
อายุหาคลิปคืออยากต่ออายุบ่เยี่ยม
เรียบร้อยครับปู
ขั้นบ่อยากต่อก็หาคือโรดเยี่ยม
อีหลีติปู
ขั้นอยากย้ำอยู่ที่จุดเดิมนั่นเยี่ยม
ครับ
แล้วปึกหลาย อายุหาคลิปคือปือ ก็ทำบุญพ่อก็บอกว่าทำบุญ ทำบุญต่ออายุเจ้าของวันเกิดนั่น ว่าหันหาสามวันนี้ต่ออายุมาหอดหาคือนั่น เดี๋ยวมันคือเฮ็ดจังไรพอก็บ่เฮ็ดจังไรก็ยังว่าต่ออายุใครข้องให้พาเดี๋ยวก็ต่ออายุเจ้าของก็แค่นั้น
ต่ออายุซื่อเนาะจ้ะปู่บ่ได้บอกเลข
ต่ออายุนั่นแหละ ก็คือเฮ็ดจังไรค่ะ
ลูกหลานเปิดไม่ปู
ใช้ข้องนั่นติเรื่อง
ครับ
มือพ่อร้านบ่คันมือพ่อร้านก็ใช้ให้พระรวยรวด ก็คือเฮ็ดจังไรค่ะ อันพ่อบอกว่าใช้จักร้านมันมือเงินไปว่าก็เรียกแต่ใจ ต่ออายุเจ้าของสิใช้เขาได้ก็ใช้ขันตัว จักบาทก็ใช้ไป อยากให้ผู้บอกนี่นะไปชีวิตมงคลว่า รอเอาอยู่เรื่องว่า รอผู้ตายหรือว่า เอาขั้นพ่อบ่บอกมันบ่ไปชีวิตมงคลสิบ่เสียเอง
บ่เป็นแล้วครับ
ถ้ากินเหล้าคือบ่ถามพ่อเดี๋ยว
ว่าจาปูศักดิ์สิทธิ์เลยปู
บ่ยังไปกินเหล้าวันเกิดคือบ่เอิ่นพ่อจะข้ามเรื่อง คือบ่ปูตา เอากี่ห่อได้คือบ่ว่า เนี่ยวันเกิดแล้วมาขอนั่นขอนี่ หาคือปือก็ขออยู่หันน่ะ ใช้จักบาทก็แล้วแต่ใจ ก็ใช้ร้านนึงก็ใช้พอว่า คือได้หรือคือได้ บอกดีว่าบอกดีบอกดีว่าบอกดีบอกดีว่าบอกดี ขั้นบอกก็คือรู้ตัวเองอีกแล้ว เดือน11ครึ่งว่าซั่น11เดือนครึ่งนั่นนะ ข้าอยู่หมองนี่ละเริ่ม นางข้าอยู่หมองนี่ละให้คนเขาข้าใจมาเริ่ม รอเวลาอีก รอเวลาอีกได้ไหม เพราะว่ามันจะไม่ครบพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ครบ5 คืนเนาะ แต่ว่าก็คาบลูกคาบดอกลูกดอกยืม หาชื่อน่ะ แม่ครูว่าของผู้ขาครบแล้วพอว่าชื่อ6 มกรา แล้ววันนี้เป็นหยังคือบ่ให้รางวัล ผู้ใดว่าบ่ให้ คือให้แม่ครูนะ เพียงแต่บ่ทันเว้าคือยืม
ครับปู
แม่ครูว่าแต่บ่ให้กูก็หมดหลายแล้วว่าซั่น อันนี้กูก็เหมาหมดเหมาหมดเลยนะ ถามว่าไม่คู่ถือไปถือแล้วยืม
ถือแล้วบ่ปู
เป็นหยังคือเว่าเลยว่าไม่คู่ได้แล้ว ก็ว่า ไม่คือ ก็เลยพูดเล่นพูดหัวไปเลย อันนี้ นางขมอนมาคาอยู่อายุ54เนาะ จัดไปนะลูกนะเอาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้เฮื่งๆแล้วก็รวยๆกูทาฟังกันว่าดู อันนี้นางอ่อนนิชาข้ามนกขุมคารวะปู่ตาปู่คือปะขาวบางหันไม่เคยค่ากับเขาว่าท่านได้หายค่ากับเขารู้เรื่อง
ครับปู
ค่าเมื่อยน่ะ พ่อไม่ต้องให้หนูหรอกหนูได้วันนี้หนูจะลงมาทำต้นมะขามใหญ่ให้พ่อเลยว่าข้านว่าน่ะ อีนางอ่อนนิชา เอาอย่างนี้ สิลงมาเฮ็ดต้นมะขามเนาะ จะได้มารวมบุญน้ำไม้คู่ ทำมหาเจดีย์สร้างมหาเจดีย์เสร็จสมบูรณ์จะได้ฉลองเดือนกุมภา โห จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ลูกบอกช่วย ฟังให้ดีเด้ออีนางอ่อนนี่ค่าเด้อ ออกคนละ70นะลูกนะ แค่นี้นะมือโคกมือแรกมือโคกมือหมัน ก็คงได้เรื่องเนาะลูกเนาะก็เบ้าเรียนไปกันก็เรื่อง
ปูได้แล้วบ่ปู
ได้เรื่อง เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโม นางราตรีนางอุดรเพ็ญพิษ นางสาวขมวนอาจรานางอรไทย แต่ว่าเขียนว่าอไทยนะยืมแต่ว่าบ่มือรอเรืออไทยเนาะ นายวิรัต นางละมุนข้ามตันอธิษฐานป้าคือว่าอธิษฐานกับมือเนาะ นอขอประจักษ์ร่วมบุญมาให้มือโชคมือร่ำมือโชคมือมั่นหึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะ อีนางแตงโมพ่อบอกแล้วไม่ใช่หรือ
จ้าปู่ จ้า
บอกตัวไหน มึงว่า
17ค่ะปู่
บอกตัวไหนมึงว่า
17จ้าปู่
ก็เรียกเจ้บอกแล้วก็เรียกไปแต่จะคือเขียนให้เขาก็เขียนกันอักเอารวด
จ้าปู่
กูถือได้อยู่แล้วบ่แค่
เขียนแล้วจ้ะปู่
กูหาเรื่องดีดีบ่แค่แตงโมว่า บอกออกกระจายข้าวบอกแกคือพาบอกแตงโมบอกคือเยอะกระเขียนแค่กันโลกกันแล้วดอกมันบ่ได้ยากกว่านั้นดอกว่าเป็นความลับดอก
จ้าปู่
นางอาทิตยายะลือฤคารวะปู่ตามิตยาไขว่าลือ พร้อมกับนายวิรัชคารพลนางกุหลาบ นางยุพาพรเฟื่องฟ้าลำไย กุณวราวงจำปากับนายประสงค์หอยแขนกันมาเนาะถือหาเหตุเนี่ย มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกนะ จานใบนี้ว่ามันจานผู้เล็กจานใบนี้กับจานปูตานั่นแหละ โอ้เป็นจานแล้วสิพอว่าค่ะจานรุ่นนี่แหละ ก็ออกกันพวกเราเกิดคือเกิดคือไปลูกเด้อรวมบุญมา บ่ได้บอกร้ายตัวดอกยืม
ครับปู
โอ้
ชาลิสา อุ่นแสงคารวะปู่ตาพบกับนอโสเสียงอรุณ นางพันนิกาเฟื่องฟ้าเอา69กับมือเกิดคือกับมือเนาะเฟื่องฟ้าดาคือเกิดคือนางพันนิกา69บาท
ไปได้บ่
เอาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวย อย่าคิดบุญ
ลง Google
อย่าขางบุญออกกันคนละเกียคือปูคือผักขาวหวานนั่นเด้อลูกเด้อเกิดคือเนาะ ดูถึงเพื่อนจะเลื่อนจะเลื่อนแค่มากค่ะคือผู้ใดก็ได้ อันนี้นายสนิทนางบัวเผื่อน ขอเอารถ คือเอารถมาเข้าไฟแนนซ์คือเอามาเข้าบริษัทปูตาจัดหางาน โอ้รับฝากเยี่ยมเยี่ยมมือ
ครับปู
เรื่องตอนช่วงบ่ายยืมคือทำงานไหวบอกแต่เขามาเอาเมื่อที่รถน่ะ
พี่ปู
เขามาใช้ขึ้นน่ะมัน
ครับ
มือใบคือใบคือมือคือหมากระไร ผมมาเขียอีกโอ้ยเหมือนไรเลยเพิ่งได้ขนุนหนาบ้านมัน ข้างหลังงานไปว่าได้คือเหมือนขี่หมา ให้ว่าเข้าไปเหมือนไรได้ปื้ดดังเขา แต่ว่าก็ให้มันคือเก่าแต่บ่เคยได้ตัวขาดมัน แต่ว่าให้เราไปทำความสะอาดได้ขอร้องหลายๆค่ะมันเหม็นอีหลีเด้อหมาน่ะ
ครับปู่
คือหมาโอ้มาดากใหญ่ๆยืมจะไปซื้อกินเด้อยืมของดูหัน ยืมก็คือว่าเหม็นคือหมาก็บ่ยืมนั่งกินข้าวกินน้ำดูหัน
เห็นอยู่
โอ้ยนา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 ย ทุ่มไปกำน้ำหมา อันนี้นั่งบัวเพื่อน ขออนุญาตผัวหรือยังคือเอาใบมาจำนั่น โอ้หนูขอแล้วพ่อ พระสวามือหนูก็บอก ปู่ตาจะให้คืนอยู่เอาไปจำเลยช่วงบ่ายปู่ก็ให้คืนว่าฉันมันถูกจับอยู่ด้วยเนาะ เอาก็คือนั่งบัวเพื่อน เอาเขามาเมื่อนี้ละ เอาให้เงินไปลงทุน ทุกหลายน่ะ70 บาท เริ่มเขียนได้เส้นให้เรียบร้อยเกิดคือว่าเริ่มเด้อ
ครับปู ครับปู
ยืมเด้อ ว่ามันหัวคะแนนได้ยืมน่ะ
ครับ
เยี่ยมเป็นผู้จัดหา แล้วก็เป็นผู้เขียนเขาเอ่นว่าใบสัญญา ปู่ตา ไฟนั้นปู่ตามันคืองานเถอะเอาเขามาเรียกก็ได้จิ๊บปื้จิ๊บปื้มาเอานั่งปู่ตานี่มือนี่แก่ฟรีเลยคนละเกลือคือเกลือคือมา แล้วก็มาเอารถออกแข่งตัว ได้แล้วก็เอารถออกไปเด้อมันอังมันไม่หมุนจอดดิ นอโสชดาพ่นจารัตพร้อมครอบครัว พร้อมกับ นางชาวินีวาปือสิริ
ได้แล้วเอารถออก
สรัญญามาร่วมบุญมามือโขกมือดับมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะทุกๆคนเจริญเจริญทำมากค่ะคืนมือนี่ให้มัน
ใช่หรอ
อันนี้ พระที่ว่า มันคนเลยเรื่อง
ครับปู
เดี๋ยวเอาพระไว้